สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีของประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เดือนสามขึ้นสามค่ำค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดอิหยังเกาะบุญ เรียกขวัญข้าวเนาะค่ะเนาะค่ะ
เรียน ข้าวให้เลยนะครับ
มื้อนี้หนูก็จนสายค่ะ หนูไปหาไปวัดแล้วว่ายายกองหนูลืม หนูก็เลยว่า
เลยนะครับ
เออมาจากวัดหนูก็สิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็
ภาพในไทย
สิจำขวัญข้าวนะคะ เดือนสามขึ้นสามค่ำค่ะ ก็สิเป็นประเพณีของผู้ไทยเฮานะคะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นผ้าขาวเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นห่วงขาวนะคะ เอามาขึ้น ขึ้นในเล้าเฮาเนาะค่ะเนาะ เอิ้นขวัญข้าวมานะคะเนาะหนูก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะ
แกไม่หลงหรอกครับแก
แม่หนูพาเฮ็ดแบบนี้ก็
คนแถวนั้นเขารู้จักดีแกหลงแกก็เรียก
มีข้าวแล้วก็มีกับเนาะค่ะ
หญิงโชค
กับขนมของหวานนะคะ มี อันนี้ข้าวมักสลีห่อกาบกับขนมอันนี้นะคะ เด้อกะ
ได้ครับ
เอามาพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะนี่ค่ะ
ถ่ายลางๆเนาะ เป็นที่เน็ตดีกว่า
มื้อนี้มื้อจุมื้อดีมื้อ
ค่อยดี เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเน็ตใหม่นะครับเปลี่ยนไอ้นั่นใหม่นะครับเพราะว่ามันขยับแล้วชัดเลยเนาะ
เดือนสามขึ้นสามค่ำเด้อ นี่
บางทีไม่ชัด
ขวัญข้าวอยู่ไร่อยู่สวนอยู่นาก็ให้มาอยู่ในเฮือนในซานอยู่ไสก็ให้มาอยู่ในเฮือนในซานเฮานี่เอ้า
ทักเข้ามาได้เลยนะครับทักเข้ามาได้เลย
ให้ข้าวเหลือกินเหลือใช้ ลูกหลานก็เลี้ยงให้เหลือเกลือให้อิ่ม
ไม่รู้จะไปไหนเพราะแดดออกก็ร้อนนะครับ
จักว่าในดักขนกก็ไม่มีคำว่าเนาะค่ะ
ไม่รู้กี่โมงแล้วตอนนี้
มาอยู่ยุงอยู่สางเด้อขวัญข้าวตกอยู่ไร่อยู่นาก็ให้มาร่วมกันอยู่นี่
บินตอนนี้ช่องบ่าวติ๋มหมุนผมบอกแล้ว
ก็ให้เลี้ยงลูกหลาน
<laughs> แกเข้าไปเกินเขตอาณาเขตก็
อยู่ดีมีสุข
ก็หมุนแล้ว
ทุกสิตั้งไว้นี่เนาะค่ะเนาะ
เข้าไปในป่ามันจะไม่ค่อยมีเน็ตนะครับเพราะเป็นทาง ลัดเลี้ยวเข้าไป
มีไข่กับข้าวนะคะเด้อที่หนูเฮ็ดก็ได้สิ
เน็ต ไม่ถึงนะครับเพราะบางทีก็เข้าไป
เป็นแบบนี้เนาะ
มันเป็นลูกเป็นบ่อนะครับ
แต่ก่อนถ้ามีกระปูก็สิเอากระปูใส่เนาะค่ะนี่
ในลูกเขาลูกอะไรก็
เป็นผาข้าวหวานนะคะนะ
ตรงจะไม่ถึง
เขาเอิ้นจำขวัญข้าวเด้อค่ะเด้อ
ไม่หลงตอนเช้าเช้าก็เย็นเย็นนิดๆนะครับ
ก็มีน้ำหอมนะคะ
อีโต้
อันนี้เขาเอิ้นหมักซุมปอยเนาะนี่
โต้เป็นแบบไหนเนาะ
ที่เผาแล้วนะคะเนาะนี่ กับขมิ้นเนาะค่ะ
หน้าตาเป็นแบบไหนเนาะผักอีโต้เนาะ
ที่เขาใส่มานำกันเนาะค่ะเนาะ
ผักอีโต้
บัดนี้เสร็จจากนี้แล้วก็ไป ไปจำขวัญรถไถเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นพาเฮาบุกเบิกเนาะค่ะเนาะ ไถไร่ไถนาก็เขาก็สิเคารพแบบถ้าเกิดสมัยก่อนมีงัวมีควายเนาะเขาก็สิไปผูกใส่เขานั่นนะคะ
เด้อขอบคุณครับ
ผูกใส่เขางัวเขาควายเนาะ
อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องลุงมอบป้าถอนนะครับ ลุงมอบป้าถอนกกอกนะครับ
นี่ก็รถไถน้อยหนูนะคะเด้อ
นี่นะครับเด้อนี่ ผมจะให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดนะครับเนาะนี่
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อจำขวัญเขา
ลุงมอบป้าถอน
จำขวัญรถจำขวัญเขาเล่าเขาเนาะค่ะเอิ้นขวัญข้าวของเราเนาะค่ะเนาะ
กกอกนะครับ สำหรับช่องนะครับสำหรับช่องช่วยดันๆนะครับดัน ถึงพันเมื่อไหร่จะได้ไลฟ์สดได้จะพา เอฟ ซี ลุยเลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ
ก็มือโจบมือดีเด้
เว้นวรรคหน่อยนึงครับเว้นวรรคหน่อยนึงถ้าพิมพ์เข้าไปหานะครับ
อ ป้าถอนนั่นนะเป็นเจ้าผู้เจ้าของมาหาข้าวหาน้ำ
พิมพ์ลุงม็อกแล้วก็เว้นวรรคหน่อยนึงก็ก็ป้าถอนกกอกนะครับ
จำขวัญ เฮอโลดเฮอเลอได้ที่พาลูกหลานหาอยู่หากินกะ
อ๋อเกสร <laughs> ขอโทษเลยครับเดี๋ยวผมอ่านผมมอง
เฮอพาสร้างภาษาหาเงินแสนหาเงินล้านหาเฮินเด้อ
<laughs> บางทีผมก็มองไม่ทันเนาะ เห็นชัดแล้วจ้าขอบคุณจ้า
คือค้ำหัวคูณเฮินซ่านล้านแปนหาได้สาธุพาสร้างภาษา ถ้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อืม สวัสดีครับป้าถอนลุงม็อกแม่ละวันนะครับสวัสดีครับ ดีจ้าชัดค่ะขอบคุณครับคุณเจแหววครับ
เจอแต่สิ่งดีๆน้ำมนต์ยาคูได้เลยกะ
สวัสดีพูดดีทำดีต้องได้ดีครับคุณกัญญาครับ
คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะคะเด้อค่ะนี่กะ เดือนสามเนาะเฮาก็สิเฮ็ดตามประเพณีของเฮาทุกเดือนนะคะนะ จำขวัญข้าวจำขวัญรถนะคะเด้อที่เพิ่นพาเฮาทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ
ดันดันนะครับดันดันใกล้จะถึงห้าร้อยแล้วนะครับดันดันนะครับ
ค่ะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะเด้อขอบคุณค่ะ
บ่าวทินท้ายเอฟ ซี ลงป่าใช่ผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยนะคะ
แม่น เชื่อเลยมดส้มเลยเพราะบ่าว
แล้วก็ช่องลุงม็อก
บ่าวทินเกมไม่ถนัดเข้าป่าหรอก
ป้าถอนกกอกค่ะแล้วก็เพจลุงม็อกป้าถอนด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์ป้าถอนด้วยนะคะ
แกขับแต่รถ <laughs> ส่วนมากแกจะไปตลาดไปเอาของมาขายแกจะไม่ค่อยเข้าป่าครับ แกเข้าป่าแกแกต้อง
ขอบคุณค่ะ